สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผม เจ ซี จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวซีรี่ส์นะครับ เป็นซีรี่ส์ที่ค่อนข้างจะดูแล้วปวดหัว <laughs> มากๆนะครับ เป็นซีรีส์ที่ต้องเป็นคนฉลาดถึงจะดูได้นะครับ ผมผมนี่อาจจะฉลาดไม่พอก็ได้นะสำหรับซีรีส์จาก Paramount Plus เรื่องนี้ครับผม Rabbit Hole เรื่องราวของ Rabbit Hole นี่เขาจะเป็นเรื่องราวของตัวเอกของเรานะครับ ชื่อว่าจอห์นเวียร์นะครับนามสกุลเขาจะออกยากนิดออกเสียงยากนิดนึงนะครับ เรียกว่าตาจอนแล้วกันตาจอนเนี่ยเขามีอาชีพเป็น เหมือนกับ เป็นพวก ที่เราสามารถจ้างเขาเพื่อ ไปวางแผน ทำอะไรเพื่อแบล็กเมลคนอื่น หรือว่าทำเพื่อให้ เราเนี่ยเขาเรียกว่า espionage นะครับ operative คือเหมือน ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีธุรกิจอันนึงแล้วคู่แข่งเราเนี่ยมันกำลังจะมาแข่งกับเรา มันกำลังจะได้ดีกว่าเรา เราก็เลยสั่งให้ตาจอเนี่ยไปทำอะไรสักอย่างให้คู่แข่งเนี่ยยอดขายต่ำลง หรือว่าไปมีข่าวฉาวอะไรประมาณเนี้ยคือเขาจะไปเป็นแนวแนวนั้นครับ เพราะเขาจะมีลูกทีมของเขา ตอนเริ่มต้นมาใน อี พี หนึ่ง อี พี สอง เนี่ยเขาก็จะให้ดูปฏิบัติการของเขาว่าเออโอเค เวลาลูกค้าเขาจ้างเขาทำงานเนี่ยเขาจะเริ่มยังไง เขาต้องส่งผู้หญิงไปคุยก่อนนะ แล้วก็มีคนปลอมตัวไปเป็นคนขับรถบ้าง ไปเป็นบาร์เทนเดอร์ เป็นอะไรเงี้ย ก็รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับลูกค้า แล้วพยายามจัดฉาก set up ทำให้อ่าฝั่งตรงข้ามนะครับ คู่แข่งเนี่ยถูกทำลายประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็น ค่อนข้างจะค่อนข้างจะ gray area คือไม่ใช่งานที่ถูกกฎหมายอะไรขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ผิดกฎหมายไง เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ไปฆ่าคน ไม่ได้ไป ทำอะไรที่มันผิดกฎหมายจริงๆ มันแค่อารมณ์แบบ เหมือนไป ไปตุกติกใส่มากกว่าประมาณนั้นนะครับ เขาก็จะโดน ตัวของ เอฟ บี ไอ เนี่ยครับ ตาม ตามล้างตามผลาญ แล้ว แล้วจอห์นมันก็จะเป็นคนที่เหมือนระแวดระวังอะไรไปทุกอย่างเลย เวลาเจอคนที่ไม่รู้จักเข้ามาคุยด้วยเฉยๆเนี่ยก็จะเริ่มระแวงแล้วว่าเอ้ย ใครจ้างมาปะเนี่ย แล้วก็จะระแวงว่ามีคนแอบเขาดูเขาอยู่ตลอดเวลาประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เนี่ย เรื่องราวมันจะมีความซับซ้อนมากกว่านั้นนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ อี พี หนึ่ง อี พี สอง เนี่ยเปิดมาเรายังจับจุดไม่ค่อยถูกว่า ไอซีรีส์เรื่องนี้มันต้องการอะไรวะ แต่พอมันค่อยๆเล่าไปเรื่อยๆมันมันจะเห็นว่า อ๋อ คือจอห์นเนี่ยถูกเลี้ยงมายังไง พ่อก็เหมือนเป็นสายลับเหมือนกัน นะ มีคนที่ทำภารกิจคล้ายๆกัน คือจะต้อง อ่า แผนซ้อนแผนโน่นนี่นั่นเป็นธุรกิจของเขา ส่วนจอห์นเนี่ยก็เหมือนโตมาอย่างนั้นครับ เขาก็ชอบอะไรที่แบบไขรหัสลับ หรือว่าจะต้องวางแผนเพื่อไปโจรกรรมนู่นนี่นั่น หรือว่าเป็นการขโมยข้อมูลต่างๆนะครับ เขาก็จะมีทีมงานของเขา แล้วก็ก็มาเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ซึ่งอ่าผู้หญิงคนนี้ก็จะมีความ มีความเหมือนกับเป็นอุบัติเหตุว่าเขามาเจอกัน แต่จอห์นไม่เชื่ออย่างนั้น จอห์นเชื่อว่ามันต้องมีคน set up อะไรมาสักอย่างแน่ๆนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีภารกิจนะครับ ซึ่งมันก็จะไปเกี่ยวข้องกับตัวของเอ็ดเวิร์ดฮอมนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวของ Treasury เป็นเหมือนราชการระดับสูงของที่อเมริกานะ เพราะมันจะมีคดี อ่าฟอกเงินที่ใหญ่มากนะครับ ทำให้ทุกคนเนี่ย อ่าพวกนักข่าวก็จับจ้องมาที่ข่าวนี้ ส่วนตัวเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเป็นคนที่เจอข่าวนี้ใช่ไหม ก็จะจริงจะถูกเก็บด้วยซ้ำ แต่จอห์นก็มาช่วยไว้ได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าโอเค จะมา เปิดเผยแล้วว่าใครคือตัวร้ายที่อยู่ใหญ่ที่สุดนะครับ ระหว่างทางเนี่ยเราก็จะได้เจอกับนักแสดงที่หน้าตาคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ จริงๆเนี่ยตัวของพระเอกเราเนี่ยตัวของไคเฟอร์เนี่ยครับซัตเทอร์แลนเนี่ย หลายๆคนที่ดู ซีรีส์แนวแบบอย่างเงี้ยแนวแบบแอคชั่นดราม่า thriller เงี้ยน่าจะรู้จักเขาดีอยู่แล้วนะครับ จากเรื่อง ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วเขาก็มีหนังมีซีรีส์นะครับ ส่วนใหญ่ผมว่าส่วนใหญ่เขาจะเน้นไปทางซีรีส์มากกว่านะครับ The Designated Survivor นะครับ The Fugitive นะ แล้วถ้าถ้าไม่นับ ยี่สิบสี่ ที่แบบเก่าๆเนี่ย ผมก็ผมว่าผมก็ดูซีรีส์ของเขาหลายเรื่องนะครับ เพราะว่าคนเนี้ย จะเป็นคนที่มีซีรีส์แนวคล้ายๆกันออกมาตลอดนะครับ ก่อนหน้านี้ผมดูเรื่อง Touch นะครับ เป็นเรื่องที่ผมชอบมากๆนะครับ เป็นซีรีส์ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม นะ มันมีทั้งหมด ยี่สิบหก episode นะครับ เป็นซีรีส์ที่ เหมือนเขากับลูกเนี่ย มันมีความมี connection อะไรบางอย่าง ลูกมีความ connection กับธรรมชาติกับโลก คือลูกพูดไม่ได้ แต่ว่าสามารถเชื่อมจิตเชื่อมวิญญาณกับอะไรสักอย่างกับโลกได้ แม่งโคตรดี Touch คือซีรีส์ที่ผมชอบมากๆนะครับ ผมก็เลยติดตาม ผลงานของเขามาบ้างนะครับ แล้วหลังๆเนี่ยเราจะเห็นเขานะครับ ถ้าใครที่ เทรดหุ้นนะครับ หรือว่า ยังไงอะคือคนเทรดหุ้นก็น่าจะเจอแหละ มันจะมีโฆษณาเวลาเราเปิด YouTube อย่างเงี้ย ถ้าคุณไม่ได้ใช้พรีเมียมนะครับ หรือว่าโฆษณาทางทีวีทางอะไรต่างๆเนี่ย ไอ้ plus ไฟว์ฮันเดรด นะครับเขาจะโผล่หน้ามาตลอดเลยนะครับสำหรับพระเอกคนนี้นะ โอเค อันนี้บอกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไปนิดนึงนะครับ กลับมาที่ตัวของซีรีส์ มันจะมีนักแสดงอีกคนนึงนะครับ ที่หลายๆคนก็จะคุ้นหน้าคุ้นตา คือในเรื่องเนี้ยคุณจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาใครเลยนะครับ อ่านอกจากตัวพระเอกของเรา ตัวของเพื่อนพระเอกนะครับ ที่วาเลนส์นะครับ ซึ่งวาเลนส์เนี่ยรับบทโดยคุณเจสันบัตเลอร์ฮาร์เนอร์นะครับ คนนี้ก็แสดงเป็น เอฟ บี ไอ ใน ในโอซาร์กนะครับ หลายๆคนก็อาจจะจำได้ เป็น เอฟ บี ไอ ที่เป็นที่เป็นเกย์ครับ น่าจะน่าจะจำกันได้นะ คนนี้บทค่อนค่อนข้างเด่นเลย แล้วอีกคนนึงนะครับ ก็คือตัวพ่อของจอห์นนะครับ ก็คือชาลส์แดนซ์นะครับ ซึ่ง คุณชาลส์นี่หลายๆคนเห็นหน้าปุ๊บก็ นึก นึกถึงเรื่องเดียวนะครับ คือจริงๆเขาผลงานการแสดงเขาตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะครับ เป็น ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปีอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าผลงานที่เราจะนึกถึงเขาจริงๆก็คือไทวิน แลนนิสเตอร์นะครับ หรือว่าเป็นแลนนิสเตอร์ตัวคุณตานะครับ ตัวคุณคุณปู่ ตัวคุณตาเออใช่ใช่นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะมีบทเด่นในเรื่องนี้เหมือนกันนะ Rabbit Hole นี่สามารถรับชมได้ทาง Paramount Plus นะครับ อ่าของผมเนี่ยมันเป็นตัว extension มาจาก Amazon Prime คือผมอ่ะมี Prime Video นะครับ แล้วมันก็สามารถ subscription ตัวของ Paramount Plus ต่อได้ ซึ่งถือว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มนะ เพราะว่าตอนนี้ผมดูซีรีส์ของ Paramount Plus เรื่อง Yellow Jacket อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยได้ดูเรื่องนี้ไปด้วยนะ แล้วก็เปิดดูครับวันนี้ว่างๆ พอดูไปดูมา เอ้า มีแค่หกตอนเองเหรอ <laughs> ก็คือมันยังมี อี พี ต่อไปนะ แต่ว่าตอนนี้ยังยังออกมาอย่างนี้ก่อน มันจะมาทีละวีคนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีคนดูเหมือนกันนะ มีคน Comment มาเนี่ย ผมก็จะรีวิวต่อแล้วกันนะครับ ว่าเรื่องราวไปถึงไหนแล้ว มันมีหักมุมทุกตอนอะแบบไอ้นี่ไม่ตายสรุปมันตาย แล้วก็ไอ้นี่คือหมอสรุปเขาไม่ตายนะ มันเป็นการวางแผนเฉยๆนะ เพื่อหลอกไงว่าเขาตาย แล้วอีกห้าทีมันก็บอกว่าสรุปแม่งตายจริงๆ <laughs> แล้วผมดูผมก็แบบอีหยังวะ งงกับเรื่องนี้มากนะครับ แต่ก็ก็โอเคอ่ะ มันเป็นความสายลับนะครับ มีแอคชั่นดราม่า thriller แล้วก็ไขรหัสต่างๆ แผนซ้อนแผนต่างๆ ก็ดูรู้สึกว่าเราโง่มาก เราตามไม่ทันจริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Rabbit Hole นะ ใครที่เพิ่งมาดูช่องเราก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับ ก็โอเคแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันต่อไปในคลิปหน้าครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ